5 กุมภาพันธ์ พระเจ้าจะไม่ทรงหยุดพักจากการงานแห่งการทรงไถ่ของพระองค์ จนกว่าพระองค์จะทรงทำสำเร็จในการเอาชนะความบาปและความตาย ถ้ามีคนถามเราว่า ตอนนี้พระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เราจะตอบว่าอะไร ผมเกรงว่าพวกเราหลายคนสับสนเมื่อพูดถึงสวัสดิภาพและพันธกิจของพระเยซูในปัจจุบัน เราได้รับการให้อภัย และเราเข้าใจว่าเรามีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าในอนาคตของเรา แต่เราไม่แน่ใจถึงประเด็นที่สำคัญของชีวิตในโลกนี้และตอนนี้ เพราะเราไม่เข้าใจว่าพระเจ้าทรงอุทิศพระองค์เองเพื่อเราในด้านใดบ้าง ในส่วนที่เป็นปัจจุบัน เราจึงถูกล่อลวงให้สงสัยในสติปัญญาและความรักของพระองค์ ปัญหาของเราไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่ใช้งานเราหรือทอดทิ้งเรา แต่เราไม่ได้อยู่ในหน้ากำหนดการของพระองค์ ทำให้เราสับสนเกี่ยวกับแผนการของพระองค์ พร้อมกับสิ่งนี้ทำให้เรามีความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง เราก็เลยรู้สึกผิดหวังและกำลังดูถูกเล็กน้อย แล้วเราก็เลิกวิ่งไปหาพระองค์เพื่อขอความช่วยเหลือ มันเป็นความยุ่งเหยิงเล็กน้อยฝ่ายจิตวิญญาณ คำถามที่สำคัญ ทำไมเราถูกสร้างมาอย่างมีวัตถุประสงค์ พระเจ้ากำลังทำอะไรที่นี่ณตอนนี้ คำตอบของนั่นค่อนข้างง่ายและตรงไปตรงมา นั่นก็คือการไถ่บาป พระองค์กำลังทำงานอย่างหนักในการเอาชนะบาปและการช่วยกู้อย่างสมบูรณ์เพื่อเรา พระเจ้ากำลังกระทำผ่านงานที่พระคริสต์ทรงกระทำสำเร็จบนไม้กางเขน ฟังถ้อยคำที่หนุนใจใน1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 25 ถึง 26 เพราะว่าพระคริสต์ทรงต้องครอบครองจนกว่าพระเจ้าจะทรงปราบศัตรูทั้งหมดให้อยู่ใต้พระบาทของพระคริสต์ ศัตรูตัวสุดท้ายที่จะถูกทำลายคือความตาย ตอนนี้คุณและผมต้องเข้าใจสองสิ่งในพระคำนี้ที่จะตอบคำถามของเรา พระเจ้ากำลังทำอะไร คำตอบแรกคือพระองค์ครองราชย์แล้ว โลกของเราไม่ได้อยู่เหนือการควบคุม ตัวร้ายจะไม่ชนะไม่มีทาง ความบาปจะไม่มีชัยชนะในตอนท้าย เนื่องจากโลกของเราไม่ได้อยู่เหนือการควบคุม แต่อยู่ภายใต้การไถ่ของพระเจ้าที่ควบคุมอยู่อย่างระมัดระวัง เราจึงสามารถมีความหวังได้ แม้ดูเหมือนราวกับว่าความมืดกำลังชนะความสว่าง พระเจ้ากำลังทำอะไร ข้อพระคัมภีร์นี้มีคำตอบที่สอง พระเจ้าจะทรงปราบศัตรูทั้งหมดให้อยู่ใต้พระบาทในแห่งการทรงไถ่ของพระองค์ พระองค์จะทรงบดขยี้ศัตรูคนแล้วคนเล่า ศัตรูตัวสุดท้ายที่จะถูกทำลายคือความตาย พระองค์จะไม่ทรงนั่งลง พระองค์จะไม่ทรงหยุดพัก พระองค์จะไม่ทรงลดละจนกว่าความบาปและความตายจะพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ และเราได้รับการปลดปล่อยในที่สุดและตลอดไป ความหวังอยู่ตรงนี้คือ การงานของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจหรือกำลังของเรา แต่อยู่ในการปกครองที่เอาชนะบาปและความตายขององค์ราชาแห่งราชาทั้งปวง ผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งสิ้น ในการครอบครองของพระองค์คือ การคุ้มครองในปัจจุบันและความหวังในอนาคตของเรา